สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันพัชรินทร์ทิพย์รงนะคะเจ้าพนักงานประชาสัมพันธ์ชำนาญงานค่ะ เทศบาลตำบลท่านานะคะ วันนี้ก็มีในเรื่องของข่าวสารเกี่ยวกับการเลือกตั้งเทศบาลที่จะมาถึงนะคะ นะคะ ร่วมการใช้สิทธิ์เลือกตั้งเทศบาลพร้อมกันทั่วประเทศนะคะ ในวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาจนถึงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะคะ ณ หน่วยเลือกตั้งที่ท่านมีสิทธิ์อยู่ค่ะ ก็อย่างที่เคยประชาสัมพันธ์ไปแล้วสำหรับพี่น้องชาวเทศบาลตำบลท่านานะคะ ในเรื่องของหน่วยการเลือกตั้งเราก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ เรามีอยู่นะคะเขตการเลือกตั้งที่หนึ่งนะคะ ก็อยู่อยู่ที่นะคะ หน่วยการเลือกตั้งจะอยู่ที่โรงเรียนบ้านปากถักนะคะ แล้วก็เขตการเลือกตั้งที่สองนะคะ หน่วยเลือกตั้งเราจะอยู่ที่ศาลาอเนกประสงค์เทศบาลตำบลท่านานะคะ ค่ะสำหรับวันนี้มีเรื่องที่จะมาเรียนเรียนแจ้งนะคะ ในเรื่องของบัตรเลือกตั้งเทศบาลนะคะ ที่ตอนนี้ก็เริ่มออกให้เห็นกันแล้วนะคะ ซึ่งบัตรเลือกตั้งของเทศบาลนะคะ มันจะมีอยู่ทั้งหมดสองใบนะคะสองใบนะคะ นี่เป็นตัวอย่างนะคะ บัตรเลือกตั้งนะคะ ในส่วนของนายกเทศมนตรีนะคะ บัตรเลือกตั้งจะเป็นสีเหลืองทองค่ะนะคะ ซึ่งบัตรเลือกตั้งเนี่ยของผู้สมัครนายกเทศมนตรีเนี่ยเราเลือกผู้สมัครได้ไม่เกินหนึ่งหมายเลขเท่านั้นนะคะจำไว้เลยนะคะพ่อแม่พี่น้องคะหนึ่งหมายเลขที่เราชอบเท่านั้นนะคะณบัตรเลือกตั้งนายกเทศมนตรีสีทองค่ะในส่วนของบัตรเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลค่ะก็จะเป็นบัตรสีเขียวที่เราเรียกว่าบัตรสอทอนะคะก็เป็นบัตรสีเขียวเราเลือกผู้สมัครได้ไม่เกินหกหมายเลข ซึ่งตรงนี้เองนะคะในการเลือกลงคะแนนสมาชิกสภาเทศบาลเนี่ยหากประสงค์จะให้คะแนนผู้สมัครน้อยกว่าหกหมายเลขเนี่ยท่านสามารถทำได้แต่จะให้มากกว่าหกหมายเลขนะคะท่านก็ไม่สามารถทำได้นะคะมันจะกลายเป็นบัตรเสียทันทีค่ะโดยที่ผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยสามารถเลือกผู้สมัครสมาชิกเทศบาลอย่างอิสระได้เลยนะคะโดยจะเลือกแบบยกทีมหรือว่าเราจะเลือกเป็นบุคคลก็ได้นะคะซึ่งตรงนี้ก็แล้วแต่ท่านเลยนะคะย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าสทเราเลือกได้หกหมายเลขเท่านั้นนะคะน้อยกว่านั้นได้ค่ะน้อยกว่าหกนี่ถือว่าเป็นบัตรดีถ้ามากกว่าหกถือว่าบัตรท่านเสียทันทีนะคะย้ำอีกครั้งหนึ่งในเรื่องของเครื่องหมายนะคะ นะคะเครื่องหมายเนี่ยอ่ะให้ดูกัน ในส่วนของกากบาทนะคะกากบาทบัตรดีเนี่ย นะคะก็จะเป็นประมาณนี้ นะคะเป็นบวกเป็นกากบาทนะคะไม่ชัดอย่างเงี้ยได้หมดนะคะ บัตรดีนะคะตรงนี้ ในส่วนของบัตรเสียนะคะอ่าดูนะคะจะเป็นดาวเป็นหัวใจเป็นเสาไฟฟ้าอะไรเงี้ยไม่ได้ตัว วี ตัวเลิฟอะไรไม่เอานี่คือมันบัตรเสียนะคะก็ฝากประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งนะคะในส่วนของข้อมูลข่าวสารต่างๆเนี่ยจะประชาสัมพันธ์ให้ทราบนะคะเราเหลือเวลาอีกห้าวันเท่านั้นแล้วจะเข้าสู่การเลือกตั้งเทศบาลนะคะก็ฝากกันนะคะไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงนะคะณหน่วยเลือกตั้งที่ท่านมีสิทธิ์อยู่ค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณและสวัสดีค่ะ